สวัสดีจ้ะทุกคน คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเล่น wakeboard at Taco Lake หรือว่าบึงตะโก้นั่นเองนะจ๊ะ คลิปนี้ขอเป็นคลิปส่งท้ายอีพ่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต้องเตรียมตัวเป็นคุณพ่อแล้วนะจ๊ะ อาจจะไม่ได้เล่นอีกนานเลย ไม่เป็นไรเรามาที่บึงตะโก้กันก่อนที่นี่นอกจาก wakeboard แล้วยังมี SUP board ด้วยนะทุกคน ค่าบริการก็คือ สี่ร้อย บาทต่อหนึ่งชั่วโมงมั้งถ้าเราจำไม่ผิดนะ ที่นี่คือบรรยากาศดีมาก เดินเข้าไปมีที่จอดรถเยอะนะ เดินเข้าไปฝั่งซ้ายจะเป็น SUP board ฝั่งฝั่งขวาจะเป็น wakeboard นะทุกคนมีสระว่ายน้ำด้วย แต่ว่ายังไม่เคยเห็นใครเล่นนะ แต่ที่นี่เขามีที่พักด้วยนะทุกคนน่าจะเป็นของคนที่มาพักที่นี่มั้ง เดาเอานะจ๊ะ นี่ก็ขอถ่ายคู่กับบรรยากาศหน่อยเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ท้องคือไปบ่อยมากๆจ้ะทุกคน ที่เลือกมาที่บึงตะโก้ก็คือ ราคาถูกกว่าที่อื่น แล้วก็อยู่ใกล้บ้านนะจ๊ะทุกคน ราคาของที่นี่ก็คือ สี่ร้อย บาทเล่นได้ทั้งวันนะ ทุกคนโอ้โห คนต่อคิวเยอะมากนี่เลยจ้ะ สี่ร้อย บาทได้ทั้งวัน ถ้าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเปิดตั้งแต่ เอ่อเที่ยง ขึ้นไปเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่ สิบโมงไปจนถึง สี่ทุ่มเลย ซึ่งถ้าใครเอ่อมาเล่นหลัง หกโมงเย็นก็ต้องจ่ายอีก หนึ่งร้อย บาท หรือสรุปง่ายๆ ถ้าใครเริ่มเล่นตั้งแต่ หกโมงขึ้นไป ก็ต้องจ่าย ห้าร้อย บาทจ้ะทุกคน ที่นี่มีโต๊ะให้นั่งรอเล่นด้วยนะทุกคน บรรยากาศดีลมโกรกโชยตลอดเวลาไม่ร้อนนะจ๊ะทุกคน มีร้านอาหารด้วยนะทุกคน แล้วก็มีร้านกาแฟร้านต่างๆ ที่นี่เขามีบริการสอนฟรีเบื้องต้นให้ด้วยนะสำหรับมือใหม่ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้นำเสื้อชูชีพ ไม่ได้นำหมวก safety หรือว่านำ wakeboard มาก็สามารถมายืมที่นี่ได้นะทุกคน จะเป็นแบบนั่งหรือแบบยืม เอ้ย แบบยืนก็ได้จ้ะทุกคน แต่ของคุณสานั้นก็คือเตรียมมาหมดเองทุกอย่างเลย และที่สำคัญทุกคนอย่าลืมนำชุดมาเปลี่ยนด้วยนะ หลังจากเล่นเสร็จแล้วแล้วก็จะอาบน้ำ เพราะว่าที่นี่เขามีห้องน้ำด้วยนะ แยกชายหญิงด้วย มีทั้งห้อง เอ่อ ห้องส้วมแล้วก็ห้องอาบน้ำให้นะคะทุกคน สะอาดแล้วก็ปลอดภัยแยกชายหญิงให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับคุณสาของเรานั้นจัดเต็มแบบเป็นสมาชิก member แบบรายปีเลยนะคะ เราจำไม่ได้ว่าเล่นได้กี่ครั้ง แต่ว่าตอนนี้ยังเล่นไม่ครบ ไม่ครบจำนวนครั้งเลย <laughs> ครบปีไปแล้วจ้า เพราะว่าตอนนี้เรามี baby นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวขอนำภาพบรรยากาศตอนที่คุณสาเนี่ย เล่นได้ แต่กว่าจะเล่นได้แบบนี้ก็คือล้มลุกคลุกคลานมากจ้ะแม่ตลกมากๆ แต่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นเนาะ โอ้โห ตลกอีกละ ก็คือนี่ นี่โชว์แล้วก็ล้ม โอ้โห นี่จ้าช่วงปล่อยตัวนะจ๊ะทุกคน ช่วงแถวที่ปล่อยตัวก็คือคนจะต่อแถวเนี่ยคิวเยอะมาก โอ้ อันนี้ไม่ล้ม ก็คือปลื้มจ้าเล่นได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ไปเล่นนานละอาจจะลืมแล้วก็ได้ ให้คลิปนี้เป็นความทรงจำของอีพ่อนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าจะได้กลับไปเล่นอีกเมื่อไหร่ทุกคน จริงๆบรรยากาศเขาดีมากเลยนะทุกคนเนี่ย อืม แล้วก็ไม่ว่าเราจะตกใกล้ตกไกลนะคะทุกคน เราก็จะตะเกียกตะกายมาขึ้นฝั่งได้เนาะ ถ้าตกไกลไปจนถึงแบบนู่นแบบสุดสะพานก็คือจะมีรถมารับนะจ๊ะ เป็นแบบรถตุกๆนะคะ นี่ตกใกล้ก็เออสบายหน่อย หรือว่าตกใกล้เขาก็จะมีโยนลูกบอลไปช่วยดึงได้ ถ้าใกล้กับเอ่อเจ้าหน้าที่อะนะคะทุกคน พยายามอย่าตกฝั่งนู้นไม่นั้นว่ายน้ำเหนื่อยแน่ๆ เราเคยเล่นกับคุณสาแบบซ้อนกับคุณสาแบบเป็นแบบนั่งนะทุกคนแบบซ้อนท้ายอันนั้นก็คือแบบ <laughs> ไปได้แค่แบบทางตรงทางเดียวยังไม่ทันโค้งไปฝั่งนู้นเลยนะ เออ ตอนนั้นคือเล่นยังไม่ท้องก็คือเป็นประสบการณ์ แต่ว่าไม่มีใครถ่ายรูปให้จ้าก็เลยไม่มีภาพมาฝากทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นการโชว์สเต็ปของคุณสาบอกเลยว่ากว่าจะได้แบบนี้ ไม่ง่ายเลยทุกคน แต่ก็ทำได้ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ทำได้อยู่หรือเปล่านะคะทุกคน เพราะว่าห่างหายไปนานมากๆ มากๆเลยทุกคน อืม ก็ มือใหม่น่าจะฝึกไม่ยากนะคะทุกคน เพราะว่าของแฟนเราก็แป๊บเดียวก็ได้เลย เป็นกำลังใจให้มือใหม่นะคะทุกคน และสำหรับใครที่ถามว่าคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเล่นได้ไหม บอกเลยว่าอีแม่พิสูจน์มาแล้วจ้ะ เล่นได้หมดเพราะว่าของเราก็คือว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ ตอนนั้นที่เล่นกับคุณสา ก็คือ safety ต้องพร้อมนะคะ ถ้าตกมาก็คือสามารถแบบว่ายตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งได้ เพราะว่าเรามีเสื้อชูชีพนะคะทุกคน ใครว่ายน้ำไม่เป็น confirm ว่าเล่นได้ ขอแค่แบบมีการทรงตัว แต่ว่าการทรงตัวการเล่น wakeboard แบบเนี้ยไม่ว่าจะนั่งหรือยืนอ่ะ มันจะมีการเกร็งตัว อาจจะปวดเมื่อยไปทั้งตัวได้แบบวันสองวันเลยนะ อืม สำหรับคนที่เล่นนานๆ แต่ว่าเราเคยเล่นแบบสองรอบแล้วก็พอเลย สองรอบทางตรงแบบนี้แล้วก็พอเลย ก็คือยังปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปประมาณหนึ่งวันนะคะทุกคน แต่ว่าหลับสบายมาก ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่แบบ เราว่าลดหุ่นได้เยอะนะ เพราะว่ามันมีการเกร็ง ถ้ายืนแบบนี้ได้ก็คือแบบจะเกร็งหลายส่วน แล้วก็มันก็คือช่วยให้แบบลดหุ่นเป็นการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งที่น่าเล่นมากๆ แล้วก็น่าตื่นเต้น น่าแบบ <laughs> น่ากลัวอยู่นะ สำหรับคนที่ไม่เคยเล่น แต่ว่าถ้า ใครที่ไม่กลัวก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าที่เนี่ยเขามีความ safety แล้วก็ชุดเรา safety ก็คือไม่จมแน่นอนจ้ะทุกคนถึงแม้ว่าว่ายน้ำจะไม่เป็นก็ไม่จมแน่นอน confirm โดยอีแม่ผู้ที่ว่ายน้ำไม่เป็นแต่ว่าเคยเล่นมาแล้วจ้ะการจะตกเนี่ยตอนแรกแฟนเราบอกว่าถ้าตกคนที่ไม่เคยเล่นเนี่ยตกน้ำปุ๊บฟึบมันเร็วนะมันอาจจะตกใจได้แต่ว่าเราก็คือตกก็ตก ไม่มีความกลัวใดๆก็คือรีบตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งก็คือถ้าว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยมัน มันก็คือเหมือนแบบถ้าหมาตกน้ำอะเนาะถ้าแบบมันก็จะช้าหน่อยแล้วก็ต้องระวังคนที่มาเอ่อเล่นข้างหลังเราเนาะเขาก็ เขาก็จะระวังคนที่ตกน้ำอยู่แล้วแหละก็คือไม่เป็นอันตรายแน่นอนจ้ะทุกคน confirm อีกหนึ่งเสียงใครอยากออกกำลังกายแล้วว่ายน้ำไม่เป็นอยากเล่นแบบนี้แนะนำเลยจ้ะทุกคนจัดไปเลยโลดโลดสู้ๆและก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำก็คือถ้าใครไปเล่นแล้วพกตากล้องส่วนตัวไปด้วยนะจ๊ะเออนี่ไงคือทุกคนรถตุกๆที่จะรับคนที่ตกตามจุดที่ไกลๆนะทุกคนน่ารักมากอันนี้ก็เป็นบริการฟรีของทางนี้นะคะทุกคน ไม่ต้องกลัวเหนื่อยคือเหนื่อยอยู่แล้วแน่นอนเหนื่อยตอนว่ายน้ำถ้าตกไกลๆนะทุกคนแต่ว่าอาจจะไม่ต้องเหนื่อยเดินไกลกลับมาเพราะว่ามีพี่ตุ๊กๆไปรับนั่นเองจ้าน่ารักมากๆเออเมื่อกี้พูดถึงช่างภาพส่วนตัวก็คือใครมาเล่นอย่ามาเล่นคนเดียวนะนำช่างภาพส่วนตัวมาด้วยเพราะว่าแป๊บเดียวก็เล่นเป็นแล้วจะได้มีภาพสวยๆไว้ไป อวดเพื่อนๆนะคะทุกคนหรือว่าวิดีโอที่เราเล่นได้แล้วเนี่ยไปอวดเพื่อนๆกันนะคะทุกคนแบบว่าสนุกมากและที่นี่ถือว่าเป็นสังคม community ที่ดีนะทุกคนได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆได้แชร์ประสบการณ์การเล่นอะไรให้กันแบบสอนการเล่นอะไรอย่างนี้แฟนเราก็ได้เอ่อได้เป็นได้จากพี่ๆที่เคยเล่นมาก่อนหน้านี้นะคะทุกคนสรุปง่ายๆถ้าไปไม่มีอุปกรณ์ที่นี่เขามีอุปกรณ์ให้แค่เตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วก็นำเงินมาสี่ร้อยบาทเล่นได้ทั้งวันก็คือตั้งแต่เปิดจนถึงก่อนหกโมงเย็นแต่ว่าใครเล่นหลังหกโมงเย็นต้องเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทหรือว่าถ้าใครมาตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปก็คือจ่ายห้าร้อยบาทหรือว่าจะสมัครเป็น member รายปีแบบแฟนเราก็ได้นะจ๊ะทุกคนคุ้มมากจ้าแล้วก็อย่าลืมนำชุดมาเปลี่ยนนะคะทุกคนเพราะว่าเล่นเสร็จเปียกอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดนอกจาก ที่ชุดแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์อาบน้ำมาด้วยนะจ๊ะแต่ว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ไปซื้อที่ร้านค้าร้านอาหารตรงนั้นได้เลยจ้ะเขามีให้ทุกอย่างแล้วก็อย่าลืมเตรียมถุงมาใส่เสื้อผ้าเปียกด้วยนะคะทุกคนตอนนี้แฟนเราก็มาล้างตัวล้าง wakeboard ให้สะอาดเพราะว่ามันอาจจะเป็นเจอดินเจอทรายได้เนาะตอนที่เราลงอยู่ในน้ำนะคะทุกคนหลังจากนั้นเราก็มาอาบน้ำในห้องน้ำกับอุปกรณ์ที่เราเตรียมมานี่จ้าบรรยากาศภายในห้องน้ำที่เราถ่ายมาและสุดท้ายนี้ bye bye จ้าทุกคนโชคดีนะ